วันที่ สิบห้า กันยานะคะที่ผ่านมามีนิวมูนในราศีกัน เพราะฉะนั้น จะเกิดเหตุการณ์อะไรโชคดีอะไรกับคนทั้ง สิบสอง ราศี ก็จะมีคนที่เกิดในราศีสิงห์นะคะ ที่เกิดในช่วง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง กรกฎาคมถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหานะ จะโชคดีในเรื่องการเงินหรือคุณจะสามารถทำอะไรโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องการเงินได้นะคะ จะมีจุดเริ่มต้นที่ดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินช่องทางโอกาส ดาวพุธที่จะเริ่มเดินหน้านะ อาจจะยังเป็นช่วงของการเจรจาติดต่อ แต่เริ่มจะเดินหน้าละ จะได้รับการช่วยเหลือจากวงสังคม มีการเปลี่ยนแปลงคิดอะไรแบบปุบปับด้วยความคิดความอ่านแบบแปลกใหม่นะคะ อยู่ๆเคยดีลกันมานานแล้วไม่สำเร็จสักที รอบนี้ล่ะค่ะนะ จะมีโอกาสเริ่มต้นตั้งแต่เนี้ยแหละ ประมาณปลายเดือนกันยานี่แหละนะคะ สำหรับคนที่เกิดในราศีสิงห์ ช่วงเวลา ยี่สิบสอง กรกฎาคมถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหานะคะ คุณจะโชคดีในเรื่องการเงิน แต่ว่าอย่าหัวร้อน เพราะว่าดาวอาทิตย์ยังอยู่ในราศีตุลก็ต้องปรับเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ของตัวเองให้เข้ากับทุกสถานการณ์ เป็นคน flexible ง่ายๆ แต่นำเสนอแบบหรูหรา ให้เขาดูแล้วดูคุณแบบเป็น professional แล้วก็คุณเข้ากับทุกคนได้ คุณสามารถปรับเปลี่ยน แล้วเจ้านายคนที่มีอิทธิพลกับคุณ คนที่มีอำนาจเหนือคุณ เขาจะรู้สึกว่า อืม ฉันพอใจกับคนคนนี้จังเลย อยากจะร่วมทำงานด้วยนะคะ